การศึกษาพุทธปัญญาก็คือการศึกษาที่พัฒนาคนทุกด้านทั้งด้านวิชาการส่วนหนึ่งก็คือเรื่องการพัฒนาองค์รวมในเรื่องของพฤติกรรมจิตใจและปัญญาซึ่งตรงกับหลักของพุทธศาสนาคือไตรสิกขาเราจะไม่จัดการศึกษาที่พัฒนาเฉพาะด้านนอกคือความรู้วิชาการอย่างเดียวแต่เราจะพัฒนาไปพร้อมกันทั้งเรื่องของพฤติกรรมคุ้นเคยที่ดีงามทั้งในเรื่องของคุณภาพสมรรถภาพของจิตใจแล้วก็เรื่องของปัญญาที่จะมีปัญญาทั้งทางโลกแล้วก็มีปัญญาในเรื่องของการใช้ชีวิตการดำเนินชีวิตการอยู่ร่วมกับคนอื่นหรือว่าการรู้ว่าตัวเองอะไรคือทุกข์วิธีการที่จะทำให้ตัวเองออกจากทุกข์ได้เนื้อหาในการศึกษาพุทธปัญญาเนี่ยให้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับตัวเองเกี่ยวกับโลกภายนอกเกี่ยวกับ สิ่งมีชีวิตหรือสิ่งรอบตัวต่างๆที่เขาควรจะต้องรู้แต่ในขณะเดียวกันมันจะต้องเกิดคำถามกลับเข้ามาภายในของเขาด้วยว่าเขารู้จักตัวเองดีพอหรือยังเช่นยกตัวอย่างว่าถ้าเด็กๆเรียนรู้กำเนิดตัวเองว่าตัวเองเกิดมาจากยังไงทางวิทยาศาสตร์นะคะแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยคุณครูจะต้องพาเด็กๆกลับมาที่ภายในของตัวเองว่าแล้วกิเลสในใจของเด็กๆอ่ะมันเกิดมาหรือยังเพื่อที่เขาจะได้เข้าใจตัวเองแล้วก็จัดการกับปัญหาในตัวเองได้ไปพร้อมๆกัน
ในหนึ่งสัปดาห์หนูจะคุยกับแม่ไว้ว่าหนูมีเวลาดูมือถือสัปดาห์ละ5 ชั่วโมงให้แบ่ง
แล้วพาแบ่งยังไงอะลูก
หนูบางทีหนูก็ไม่ดูหรือก็5 นาทีอะไรอย่างเงี้ยหนู save
แล้วมันครบไหม
ไม่เคย
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเธอบ้างไหมจากการที่ลดการใช้เทคโนโลยีเธอทำงานเร็วขึ้นไหม
เร็วขึ้น
เร็วขึ้นเพราะว่าใช้เวลาหน้าจอน้อยลงอย่างเงี้ยหรอ
ไม่ค่ะคือมันเร็วขึ้นเพราะว่าผมจะมีความตั้งใจมากขึ้น
ไม่ได้เอาใจไปจดจ่ออยู่ที่ screen time อยู่ที่หน้าเวลาหน้าจอใช่ไหม
ไม่ได้จดจ่อมาก
ถ้าเกิดว่าเราจะสอนเขาว่าชีวิตเขาเกิดมามีคนที่อยู่ร่วมในชีวิตของเขาในแต่ละช่วงชีวิตเนี่ยมีใครบ้างมีเขาก็จะต้องระลึกว่าในแต่ละช่วงชีวิตมีผู้ที่มีพระคุณกับเขาคือใครบ้างได้ทำอะไรให้เขาไปแล้วบ้างถึงวันนี้เขาควรจะหันกลับไปดูแล้วก็กตัญญูตากับคนเหล่านั้นที่มีความสำคัญในแต่ละช่วงชีวิตของเขาครูมีบทบาทสำคัญเราถือหลักการพัฒนาให้ครูเป็นกัลยาณมิตรกับเด็กเป็นอันดับแรกก็คือครูที่พร้อมที่จะเป็นผู้ให้คำแนะนำให้ความรู้ให้ในสิ่งที่เด็กๆต้องการหมายถึงว่าการพัฒนาจิตใจนะคะไม่ได้ให้ในเรื่องของวัตถุสิ่งของเป็นผู้รับฟังเป็นผู้อยู่เคียงข้างเขาเวลาเขาต้องการเราแต่ในขณะเดียวกันเราจะพยายามทำให้เด็กๆเติบโตยืนด้วยตัวเองได้แล้วก็เติบโตในเชิงของความคิดคุณภาพจิตที่จะต้องพัฒนาขึ้นไปด้วยการมีความมั่นคงที่จะเติบโตเป็นคนดีแล้วสถาบันครอบครัวก็สำคัญมากเพราะฉะนั้นโรงเรียนเราทำงานกับผู้ปกครองด้วยถ้าเราสร้างครอบครัวหรือผู้ปกครองที่มีความ เข้าใจในการพัฒนาลูกทั้งทุกด้านไปพร้อมกันเป็นองค์รวมพ่อแม่จะไปทำงานต่อที่บ้าน มันก็มีความยั่งยืนเกิดขึ้นเนื่องจากว่าพ่อแม่คือกำลังสำคัญ เพราะฉะนั้นการทำการศึกษาพุทธปัญญา เราต้องทำไปพร้อมกันทั้งสถาบันการศึกษาสถาบันครอบครัวเราต้องสร้างไปพร้อมกัน เด็กที่เติบโตมาในรูปแบบที่เราพัฒนาเขาทั้งภายนอกและภายในไปพร้อมๆกัน เราคาดหวังว่าเด็กจะต้องมีความรู้ทางวิชาการสมวัยตามหลักสูตรที่เขาควรจะต้องได้ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยความรู้ภายในของเขาเช่นความงอกงามของคุณธรรมทางจิตใจ การรู้จักว่าศีลห้าคืออะไร คุณค่าของศีลห้าคืออะไร การที่เขารู้ว่าเขาจะทำงานกับผู้อื่นยังไง มีความมั่นคงทางอารมณ์ ความสงบเมื่อต้องการสงบ สามารถที่จะตัดสินใจได้ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำ มีความมั่นคง มีความมั่นใจ แต่มีความยืดหยุ่น อย่างน้อยเขามีฐานที่ดีจากโรงเรียน จากครอบครัว มันจะส่งเสริมให้เขาเนี่ยไม่ว่าจะไปเป็นอะไรไปทำอะไร ฐานที่ความเป็นมนุษย์ที่ดี มันยังคงติดตัวเขาอยู่ไปจนโต